ฮะเริ่มไม่สีสันแล้ววันนี้ทุกคนใส่กีเซอันแหลยก็แข่งมาเคสือลงไปเลยทุกคนคนจึงสีบัวดายทุกคนเลยตักจังนหวะมันกระยุบดอก สวัสดีทุกคนสวัสดีตอนเชียงเนาะมื้อนี้อาหารเฮาอีหยล่ะอาหารนี่กบอีหล่าทุกคนโอ้นอกจากอ่าปลออมปีแล้วก็ออมบ่ออมอยนี่ออมีทุกคนเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่กบนี่ก็ได้หลายลเด้กประมาณ3กิโลนี่ใส่ใส่เบ็ดเอากนี่โอ้หอมาแต่บ้านองเานี่กเลยว่าออมนี่กสอบแม่นดน ตามสีที่โต้ทุกคนตาสะอนรวมเป็นโลอะกรสุมานสามสีโล่ขอละจักตายจังนี่ออมีอะไรทกคนร้มือะจังเศอยางไยพัดมาเลยน้องเขาบอกใ้กินพัดพักระพ่เลยโอ้นี่ มือมือแล้วนี่พักกับพักยังเอากรดีนี่พักยังนี่เล้ยยังง่ายบอกเรากบพักแล้วก็พักอันนั้นพักกาบพักกาดดอกนี่แล้วก็ยอดก็แล้วพอแล้ยนะักโอ้โหนี่พักหลายๆทุแต่ก็จบนี่ปกตินี่คือมอเนี่ยมันมันมีอะไรหลาทุกคนมีเทอ่ามีรีมีต่อแต่ว่าบนตกวันนี้บุได้เนาะเว้ยเนาะโน้ำน้อยเดียวน้ำน้อยเดียวโอ้ อาตัววัดอยู่แถวนี้มันพวกนี่เสียวพักไปหลังเลยนินพักนินพักตัวเนาพวกนี่มัดแข่งมัดยันปุ้ยได้เอามาแต่บ้านเตียวครบมดนะพวกคนเจ้าคนมือขาบ้างเออเริ่มมีขาอลไรทุกคนพวกเอากาพวกนี้ตอนสีอ่อมประมาณมัดมีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เลยทุกคนปีนี้ไดนผมเม็นปีก่อนเลยเบ็ดสี่สิบขั้นเออเบ็ดสี่สิบขั้นใส่ไปถือคู่ลังเบิ้งดิ

ึนี่เอาสิไซมักแค่แล้วก็มักเคลื้อทุกคนแล้วก็พัดพัดอะไรพักบวงแล้วอ็เอาแช่ไว้อยู่มนหน่อยเาเริ่มปิดเลยปิดใส่อ้อเคลื่อนเลืองทุกคนบนแผ่มีคามีสิ้ไข่แล้วก็มีใบขี้บวบ ใส่ลงไปขัวมันหอมแล้วตั้มเลยมันเข้ากันตรกทาข้าวดีๆเลยทุกคนเบ<ด>ิ่งดิเกือบใหม่เรียบร้อมันยังหอมดิตั้มเลยเปไปเลยแก่หมด อยู่อยู่บนเตาแหละแล้วมีสีสันแล้ววันนี้ครับแต่งกิเซอามเลยบัแข็งบกือลงไปเลยนเออตัวด้งมันันันยเนาะปมันสุกมันจะใส่ก่อนเซฟเฮาคือเก่านี่อ้ิอบนี้ปรุงรสด้วยปลาแดกแป้งนัวเกลือทุกคนกอาใส่เนาะ สมมววงเอาาเขาใส่ปลาแดกแล้วมันยังบบเขิมคุณพราะอันก็ใส่เกลือลงไปนี่กเท่าพะปูก่าพูดเดีอวนี่พักนี่กะบิางดิโอีนินนะสารบัดพักอืมสารบัดพักเลย,เลยนินพักอย่างเดียวนี่เพราะว่าจำนวนคนเอามันลไล่เดียวเลยแปดคนเนาะหกคนพวกบ,บิางดิต้องนินพักไหนเน้นฮึ่บกบโตเออกบหนิวกโตอยู่นี่นีโตโต่พักนี้เนีะย่เข้าซึ่งปลา ก <laughs> <c ười> ึ่งส่วนกึ่งส่วนสารพัดเลยทุกคนมัน <c ười> เ,เป็นสีบอลใช่ไหมครับมันลายลายเกินทั้งเอ่อมะแขกมะเคขืออีกใส่ลงไปคร <c ười> บแล้ยนะนี่แห <c ười> ละทุกคนแบบชีวิตนอกผาดมันต้อง,องแบบนี้แหละกินกินง่ายยังไงจังสีอยู่หล่ออะไรกันบอเนี่ยโอ้เฮาสิไปเลือกกินคืออยู่ในเรือนเฮาบ่ได้ะไรอยู่นีนะ่โมพากินอย่างเราต้องกินอะไรนั่นด้วยทุกคน มันนี่ห้าวสีใจพักลงไปแล้ววันไหนตัวสวนเลยเต็มหมอเลยอ้าปรีเต็มหมอเลยทุกคนหมอใหญ่หมอใหญ่กับพวกมื่อกีพักปรีดสวนเลยอ้าแบบนี้แหละมันสุดยอดเลยเดี๋ยวินจะมาอิ่ม เออคนจังสิบ่ได้ทุกคนเด้อู้ังนังมันก็ยุบดอกน้ําไก็บ่แ่บเดอพรดีเฮ็ดตัวอนอนึงนเ้หยัไปเสยากําลังตีความแซ่บเบิดว่าเนี่ยสอกเนี่ยสอกเออไปป๊กใส่ลงไปนี่ผักหอมยังนี่ปุ๊บมีแต่ผักนะดผักเป็นหลักมื้อนี้เอ้า นี่อะไรเจ้าน่อยมีแตครับขามันปวดมันยังเหรอครับนี่ไหมวะบม่โดนกจจริงตัวของมันสิจ้าเออคนกลางมันจะเห็งอะไรมันมันปวดตัวเลยมันจะเส็งเออโอเคมันมีสูตรของมันได้มีสูตรของมันเลยเอ้าป้งปนี่ตัวอะไรทีละนี่โอ้ยโหอะ จาะบมาเนี่ยกิ้อน้าว่เี่กินข้าวเทียงน้ำกันออมกบใส่สารพัดพักครบเลยทุกคนกนิ่นพักมาเนี่ย นี่เทียงงามกับมกพักมือ่ะโปนี่มือบอกอืมหลายย่ยบอกนะอะไรกรวมกันหลายคนนี่นี่ยกันทุกคนเพราะว่ากินยังกับแสอแสมืดบร่ล้หรอกมาอยู่นี่ นี่ทุกคนบังที็นบอกเมื่อดลาเลือดงเงียบฮะกินเขากินหนาอยังแล้วแล้วันไม่แต่สิอฝกพนก่อนทุกคนไปฝากกันเลยกดแชี์กดติดตามไปได้ทุกคนเลยฝกกันหม่คิมนะ